สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 18 ธันวาคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ เคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด cz452 นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นท้ายพับทรงหลังอ่อนนะครับ ใส่ชุดยิง CZ ใช้ครอบไกเดิมได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปให้แล้วนะครับ ใช้ครอบไกเดิมได้เลยนะครับ หรือใครจะสั่งเพิ่มก็มีขายนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ มีสีดำสีเงิน อลูมิเนียมไม่ขึ้นสนิมนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครสั่งเพิ่มแจ้งได้นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.